ไม่ท้องนะครับเนี่ย
หืม
ไม่ท้อง ครับ
เปื่อยบ่ เปื่อยไป
ไปไปข้าวต้มบ่
ท่านเฮ็ดหยังอยู่
เห็นไหมเอ่ยเห็นในจอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาชมการ
อันนี้เป็นมดลูกนะ เป็นไส้ตัน เส้นสีขาวๆนะครับ มันเป็นเส้นเป็นผนังด้านในของมดลูก
ตรวจ ภายในควายนะครับตรวจว่าควายท้องหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ผนังมดลูกมันหนา มันจะมีมันจะเห็นสีส่วนสีขาวๆอยู่
ที่คอกยายกุลที่หนองบัวลำพูนะครับ
เนี่ยเส้นเนี่ยหนาเลย
พี่น้อง
ตัวนี้น่าจะต้องล้างมดลูก
เป็นยังไงก็โปรดติดตามชมได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับพี่น้อง
ส่วนรังไข่ ที่ดี มันจะมีไข่ใบใหญ่ๆ แต่ไข่ใบใหญ่เนี่ย
เพราะว่าเราจะพัฒนาควายไปด้วยกันนะครับชาวเกษตรทุกคนครับ
ยังไม่ตกไข่ ถ้าถ้าจะมีรอบให้สมบูรณ์จริงๆ อันเนี้ยถือว่าดีระดับหนึ่งแล้วนะ
ควายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ
ถ้ามีแต่ใบเล็กๆเนี่ยถือว่ามันยังไม่ทำงาน
การเลี้ยงดูแลเอาใจใส่นะครับ
มีใบใหญ่แปลว่า
ที่นี่นะครับเป็นการปล่อยแบบไร่ทุ่งหรือว่าเลี้ยงแบบประณีตครับ
มันเริ่มทำงานแล้วคราวเนี้ย ใบใหญ่เนี่ยมันจะต้องตกไข่ มันถึงจะเห็นเป็นแอ่งตกไข่
นั่นก็คือเกี่ยวหญ้าแล้วก็
อันนั้นแปลว่าสมบูรณ์แล้วมีรอบ คราวนี้วิธีการคือต้องบำรุงมัน
ให้อาหาร
กับปัญหาคือผมว่า
ก็อยู่ในคอกแล้วก็เคี้ยวเอี้ยงไปนะครับ
ต้องล้างมดลูกเพื่อเคลียร์มดลูกให้สะอาด
พี่น้อง
แล้วก็การบำรุงก็คือให้กินแล้วก็ลองกิน
ตอนนี้ เรามองไปข้างๆเราก็จะเห็นคุณหมอครับ
ที่ผมเอามา
คุณหมอตรวจ
ลองกินดูมันจะเป็นของชัดขึ้น
ระบบภายใน
มันทำให้มองเห็นชัดขึ้น
ของ ควายแต่ละตัวนะครับ ว่าท้องหรือไม่ท้องครับ ควายท้องนี่ก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าควายไม่ท้องนี่ก็โอ้โหครับ พี่น้อง
ตัวนี้ก็
ชาวเกษตรเราครับ จะท้องกับตัวไหนก็ช่างครับ
ผนังมดลูกหนานะ
เราก็ค่อยพัฒนาไป
เนี่ยเป็นเส้นขาวๆนี่เลย
ครับควายแต่ละตัวนะครับ มีดีของของของเขานะครับ
ผนังมดลูกหนา
พ่อพันธุ์แต่ละพ่อพันธุ์ก็มีดีครับ
ขาวแต่ว่า ไข่ก็ทำงานอยู่นะครับเนี่ยกำลังจะทำงานแล้วเห็นให้ให้ไข่ใบใหญ่ๆแล้ว
ให้พี่น้องครับ คุณหมอมีอ่าอุลตราซาวด์ดูอย่างดีเลยครับ
ถือว่าโอเครังไข่กำลังทำงานแต่ว่าผมว่า
เป็นระบบทันสมัยเทคโนโลยีที่
ต้องเตรียมเคลียร์มดลูกรอ ก็จะทำเหมือนกันล้างมดลูก
ครับ
ฉีดฮอร์โมนให้
ที่เขาเรียกว่า ขึ้นสู่ระบบ
ให้ตัวเอาเชื้อโรคมาแล้วก็ฉีดยาฆ่า
ทันสมัยสู่สากลโลกครับ เหมือนคล้ายๆกับว่าพวกเราทุกวันนี้ครับ ไปหาหมอก็ต้องมีอุลตราซาวด์ดูลูกว่าท้องจริงไหม ไม่ใช่ล้วงดูแล้วก็โอ้ครับ นี่ก็ฝากให้พี่น้องเป็นข้อคิด ในการเลี้ยงควายด้วยนะครับ ครับพี่น้องที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็คือการเลี้ยงควายแบบไร้ทุ่งครับ เกี่ยวหญ้าให้ทานครับ ครับ เกี่ยวหญ้าให้ทานด้วย เพราะว่าควายจะได้อ้วนอุดมสมบูรณ์ครับผม การอยู่การกินระบบน้ำระบบขับถ่ายครับ ควายก็จะ อ้วน อุดมสมบูรณ์ครับ ดูครับ การเคี้ยวการกินของควายก็มีความสุขครับ คนเลี้ยงก็มีความสุข เลี้ยงควายให้อ้วนครับ สิ่งสำคัญครับผม ดูได้เลยครับครับพี่น้องครับ ควายมูล่าก็มีครับควายบ้านๆก็มีควายเผือกก็มีครับ
โอ้ย
ครับฝั่งโน้นก็จะเป็นการนอนโคลนตมครับ ครับความสุขของควายครับ ครับควายนอนขี้ตมเขาเรียกว่านอนขี้ตมนอนขี้โคลนครับ
แม่คนนี้เด้อ
มันจะอยู่กับ ควายครับควายร้อนก็จะนอนเจียกตมไปเรื่อยๆครับนะครับ
ไม่หยีด
เป็นความสุขของเขาเป็นการคลายเครียดครับเหมือนมนุษย์คนเราเนี่ยแหละครับ เหมือนเหมือนกันครับ ครับ นอนขี้ตมนอนโคลนครับกินหญ้านอนอยู่นี่ครับเป็นชีวิตเป็นกิจวัตรของ ควายครับควายนี่นะครับแบบแบบที่เราเห็นนะครับเลี้ยงแบบไร่ทุ่งครับผมอือฮึ
ควันบ่ให้เขากินน้ำได้ตัวนี้ ฮีดอน ไป อาการเป็นแน่ๆหมอ
อาการก็ตอนนี้ไข้ตกไปแล้วบ่ได้เป็นขีด แต่ว่าข้อมดลูกก็คือเก่าร่างไข่หลุด
ร่างกายยังรีบ
แม่น
ต้องฉีดยาบำรุงพร้อมนี่
แม่น
เพราะ ยันไว้โอ้ขันว่ามีซ่องดีก็เรียบร้อยตัวนี้
แน่อย่าเฮ็ดตัวบ้านนอกปานนั้นแหละ
สอดสอดยากเกินมาตัวนี้ก็ได้
แม่น เมื่อก่อนเขาใส่ยาในทะเบิ่งรอบนี้มันสิเข้าบ่ลูก เมื่อก่อนเขา ยาเขาได้อยู่แต่ว่าสอดบ่เข้าเทื่อเดียว
นะ
แม่อดเอาลูกบ่ต้องย้าน
รอบนี้ล้างมดลูกฉีดยาบำรุงเหมือนเดิม มันมันบ่กินนั่นกากเบียร์
สภาพร่างกายทำอยู่แล้วพ่อ
อืมกินแต่ยาก็พอละ
จะให้อ้วนก็นี่
กินแต่ยาฉีดยาบำรุงพอละ ที่สำคัญก็คุยกับเจ้าของว่าให้มันท้องก่อน เฮ็ดจังไดก็ต้องให้มันท้องคือสอนยากอะ
มันบิงแต่มันบ่เหี่ยวผงเหี่ยวมันตัน
อืม
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ว่าถ้าใครมันตกก็แสดงว่า รอบนี้ผสมได้บ่วะ
ผสมเลยมันโดนบ่ได้เหี้ย
แสดงว่ารักษามดลูกอีก
จะต้องรักษามดลูกอักเสบให้มันหายซะก่อน
อืม
อ่าสอนได้แล้วโอเค
ใส่น้ำเกลือบ่ตัวนี้
บัว
ยารุนเพียว ครับเบิ่งเอาหยุด
สอดข้อมดลูกมันมีปัญหาอยู่นะ
เฮ็ดยากอยู่
จะต้องให้ข้อมดลูกมันดีก่อน
นี่ล้างมดลูกเพียวๆยาเขาง่ายก็ตัวเขาง่ายบ่เขาง่ายก็ต้อง
ตัวนี้สอดได้ครับมดลูกแต่ว่าสอดยากคือสิอีนั่นสอดบ่ได้
ของง่ายรักษามาเกือบปีแล้วเด้อหยุดรักษาบ่ได้อยู่สอดมดลูกบ่ได้อยู่ ตัวนี้สอดได้แล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงรอบหน้า
ก็ นายจะพ่อได้แรงมดลูกแต่ว่าบำรุง ให้ไข่มันไหม
ที่ได้ฉีดยาบำรุงเด้อ
เนี่ย เพราะตอนนี้ไข่ยังไม่ดี ไข่รีบ
ไข่รีบอยู่ รอไข่นี่เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวดินนะหยุดดินเด้อนี่ฉีดยาบำรุง
โอ้โห
เพราะว่าร่างไข่รีบต้องต้องฉีดยาบำรุงร่างไข่ครับ
หยุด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 ผมกระโดดตะพี่
หยุดหยุด หยุด บ่โดดดอก อย่ายากแท้อีหล่ะ คันบ่อยากฉีดอยากเจ็บกัน
แม่
ท้องหยุดหยุดหยุด หยุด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 
ที่เจ็บแม่
ฉีดยายากคักนะมึง
ยากูแห้งฉีดยากก็ปีนี้
ว้ย แล้วหรอบ่ ค่าเสียหายอะไรแบบนี้นี่ บอกทางวิดีโอให้เราฟังเลย
พันเอ็ด
โอเค
อืม